วันนี้ผมแล้วก็คุณประกายมาศขีรุศักดิ์นะครับเรามีความยินดี ที่ได้มีโอกาสนะครับได้มาร่วมนะครับในการสรงน้ำเพื่อเป็นการขอขมาตลอดจนเป็นการขอพรจากองค์พระนอนนะครับซึ่งถือว่า เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของ อำเภอสูงเนินของเรามา เพราะทุกท่านคงทราบดีนะครับตามประวัติศาสตร์พระนอนแห่งนี้สร้างมาแล้วพันกว่าปีนะครับและขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้ก็เป็นที่ที่พี่น้องประชาชนมากราบสักการะมากราบขอพรในแต่ละวันอย่างต่อเนื่องแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นอีกครั้งหนึ่ง นะครับที่ทางการท่องเที่ยวนะครับและกีฬาจังหวัดนครราชสีมาได้จัดงบประมาณมาเพราะฉะนั้นตั้งแต่เมื่อวานนะครับจึงได้มีการจัดกิจกรรมนะครับมีการเปิดตั้งแต่เมื่อวานนะครับท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมาก็มาทำพิธีเปิดนะครับและขณะเดียวกันวันนี้เนี่ยพวกเราที่มารวมกันอยู่นี่นะครับก็จะได้มีโอกาสได้สรงน้ำนะครับองค์พระนอนนะครับแต่ว่าในวันนี้ก็คงอยู่ที่สรงน้ำองค์จำลองนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมคิดว่าด้วยใจด้วยจิตศรัทธาของพวกเราที่มากันนะครับก็คงจะทำให้พวกเราตั้งใจมาแล้วนะครับได้องค์ไหนนะครับก็ถือว่าบุญเหมือนกันนะครับผมในวันนี้นะครับในโอกาสของวันสงกรานต์ที่ผ่านมาเมื่อวานนะครับและวันนี้เป็นวันครอบครัวถือว่าเป็นวัน ขึ้นปีใหม่ของชาวไทยเราผมขออนุญาตอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพนะครับได้ดลบันดาลประทานพรให้กับทุกท่านนะครับและก็อยู่ทุกท่านที่อยู่ที่บ้านนะครับขอให้ทุกท่านนั้นมีแต่ความสุขกายสุขใจนะครับนึกคิดสิ่งใดก็สมด้วยความมุ่งมั่นปรารถนาครับสิ่งใดที่ทุกท่านมากราบขอพรจากองค์พระนอนก็ขอให้พรนั้นสำเร็จผลกับทุกท่านตลอดไปนะครับขอกราบขอบคุณทุกท่านครับ
สู้งานดินดานที่สดใส พระนาคเมืองหนึ่งดำใจขอดไป ทั้งเยืองนางนำก็สิ่งบุไล บีโคลาร้อยปีเล่าเรื่องเก่าไป ที่นี่ ได้ยินเสียงแห่งใจ เมืองเก่า สมเอากับสารธรรมชาติไว้ ทอผ่านสีลายเลือดหน้าแห่งคน สองมง คำทางพินไอเมืองคง สูงเนินเบืองการที่สดใส กันย้อนเนินไม่นุ่มใจ ขอไขว่ หังเยืองเดินดำหาสิ้นกิไล มีคอยลาดร้อยปีเล่าเรื่องเก่าไป
รางวัลชนะเลิศของเราฮะเงินรางวัลถึง สามพัน บาทเลย
ชนะเลิศหมู่ที่
หมู่ที่
หมู่ที่
หมายเลข สิบหมู่สิบจากบ้านหลุมปูนครับผมนายณัฐิพลกำสูงเนิน
ปีเล่าเรื่องเก่าไป